ลมก็พัด พัดแน่ การได้ปีนทางใหม่อยู่อันนี้ก็ได้ ปีนทางใหม่กัน ทางนี้ พัดซุมื้อซุเว็น สวัสดีหกท่านนะจ๊ะ มาเด้อ มาเด้อ มาออกกำลังกายด้วยกันจ้ะ <coughs> โอ้ <coughs> สวัสดีจ้า 2-3 วันบ่ได้ออกกำลังกาย สวัสดี 13 ท่านนะคะ ออกกำลังกายด้วยกัน วอร์ม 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 โอ้ ลมหนาว วันนี้จะออกกำลังกาย 1 ชั่วโมงเด้อจ้ะ สวัสดี 12 ท่าน สวัสดี 10 ท่านนะคะ จ็อกกิ้ง <coughs> โอ้ย <coughs> อาการยังบ่ทันปกติปานใด จ็อกกิ้งก่อน สัก 10 นาทีถึงพัก ถ้าเรามีเวลาก็ทำเด้อ เห็นไหม ถ้าเราทำตรงจุดนี้ก็ขยับได้ จากก็สิได้เด้ง ทุกส่วนนั่นแหละ ไหนก็พัก กินแล้วนอน กินแล้วนอน มันก็อ้วน วันไหนถ้าออกกำลังกายจะหลับ หลับลึกจ้ะ หลับลึก สวัสดีเก้าท่านนะคะ สวัสดี 10 ท่านนะคะ หลับลึกๆ